สาวเอ้ย จักโมงแล้วนี่
บ่ายโมงได้ร้านเลย
โอ้ย ปะเท้า
เท่าพอมึงรุ่นเดียวกัน
เออเออยายาใส่ อันนั้น รายการเขาเปิดเพลงมันม่วนนะเด้ฮอตแล้วได้
รายการช่าง
อ้าวรายการมาหลอกมาแหลกก็เด้ตัวเขาเอาเปิดเพลงมันม่วนนะเด้
อ่ะท่านบอกโอ้เปิดร้านค่ะ
เออ
ในได้รายการเลยเบอร์รายการนะ
อันนั้น เก้าเก้าสี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า
ว่าวค่อยๆดูว่าวช้าๆด้วย นั่นได้เบอร์รายการนะ
เก้าเก้าสี่ห้าสี่ห้าสี่สาม
เก้าเก้า สี่ห้า สี่ห้าสี่สาม
แปดแล้ว
โอ้พี่น้องเฮาก็โทรมาเนาะ เจ้าฮัลโหลสบายดี
เจ้าสบายดีไอ้บ่าวเชียงหวาน
โอ้ยขอเพลงบ่เนาะ
ไพ่นี่
อันทางเฮาก็เป็นสถานีวิทยุมาหลอกมาแหลกเนาะต้องการขอเพลงบ่เนาะ
นี่นี่เตอมีแฟนแล้วบ่
มาบ่ไอ้ปองเชียงหวาน
เออ
โอ้ย
อ๋อเขาก็โทษได้นะ
เจ้าเจ้าบ่เป็นหยังหรอกเนาะแล้วสิขอเพลงหยังเนาะ
ขอเพลงงั้งตอนนี้ชวมเขาเต็มนี่มาดูดขี้ออกจากชวมแมวแน่
น้องมันบ่แม่นบริการดูดซ่วมเลยน้องอันนี้มันสถานีวิทยุเลยน้อง
<laughs> มันบ่แม่นบริการดูดขี้เนาะ
อ่าเจ้าบ่เป็นหยังแล้วตกลงว่าน้องสิขอเพลงหยังเนาะทางเฮาสิเปิดให้นี่
จังว่าอ้ายเงินดาต้าเฮาเปลืองอะไรได้
เอาเลย มึงเข้าใจอยู่บ่น้อง
แล้วมีวิธีตั้งบ่ได้อ้ายบอกกันได้กว่า
เจ้าพังดีๆเด้อน้องเด้อ กูบ่แม่นศูนย์ กูบ่แม่นบริการดูดขี้กูสถานีวิทยุ อันตั้งน้องตั้งเน็ตอะกูก็บ่เป็นดอกไอ้กูตั้งหลักสัญญาณกูตั้งหลักสัญญาณวิทยุอะกูพอได้กูเป็น
เฮาเข้าใจเดี๋ยวนี้ไฟฟ้ามันก็แพงอีก
เอาแล้ว น้องเว้าหาแม่น้องบ่
มึงว่ายังอ่านมึงว่ามาให้ดู
สิน้องคันน้องมีเวลาว่างครับน้องไปขวดขี้หูออกเด้อน้องให้เว้าว่าให้น้องน่ะเว้าข้างแน่เด้อ
เอาเลย เดี๋ยวว่าชื่อแม่เฮา
แล้วตกลงว่าน้องน่ะสิขอบ่เพลงอะน้องอ้ายสิเปิดให้คันขอแล้ว
เออขอเพลงชีอาเกนเด้อ
บ้าเพลง See You Again
เอออันชียูอาเกนได้เด้อ
พ่อเจ้าเคย
เคยเลย
ถ้าเคยให้พ่อมึงมาห้อง
แล้วมึงอยู่ใช่เลยฮะ
แล้วมึงเสียเราได้เนี่ยโอ้โอ้กูอยู่นี่แล้ว โอ้ มึงกูเป็นสามีมันตีมาหายกูไว้กูโดนโดนโดนขี่โอ้
มึงกี่ปลาให้แตกเลยนี่ เอาแล้วเอา ไม่กูเป็นผู้โชคดี
โอ้ย
เพลงนี้ก็จะไปเกียนให้ชาวไร่โชตายได้มอมให้ชาวไร่โชตายเลย
ตั้งตายไปตามหา คอย เสียคอยลอยคือคอยของใคร จะจะมองเห็นไข่หำดำปีเหมือนดังทับชี
ว้ายชาวไร่สไตล์กิชิมักเพลงอันนี้เลย